ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นัดที่ สี่ นะครับที่ลิเบอร์ตี้สเตเดียม ทีมหงส์ขาวสวอนซีซิตี้นะครับที่ฤดูกาลที่แล้วชนะทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งเหย้าและเยือนครับย้ำแค้นเปิดบ้านแซงเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยทีมเยือนขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สี่สิบแปด จากควนมาต้าแต่ว่าเจ้าถิ่นมาได้ สอง ประตูแซงคว้าชัยชนะนะครับจากอังเดรอายิวนาทีที่ สิบหก สิบเอ็ด นะครับและฟาเบติบีโกมิสนาทีที่ หกสิบห้า ทำให้ทีมปีศาจแดงแพ้เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้ส่วนสวอนซีซิตี้มีเพิ่มเป็น แปด คะแนนจากผลงานชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดอย่างไร้พ่ายนะครับในขณะที่ผลอีกหนึ่งคู่เซาท์แฮมป์ตันถล่มเอาชนะนอริชซิตี้ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดสนามซิกนัลอิดูนาพาร์ครับมือแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจากทางด้านของมัตฮุมเมล ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด บีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับล้มตัวยิงด้วยซ้ายเสือเหลืองขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ จากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบแปด แฮร์ธ่าไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับจากการซ้ำจังหวะนี้ของโซโลมอนกาลู แต่ว่าเจ้าถิ่นมาได้ประตูที่ สาม ในช่วงทดเวลาการแข่งขันจากอาเดรียนรามอสตัวสำรองนะครับจบเกมดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สาม ประตูต่อหนึ่งเก็บชัยชนะ สาม นัดรวดมี เก้า คะแนนนะครับส่วนผลอีกคู่นะครับเบรเมนเฉือนเอาชนะมิเชนกลัดบัคสอง ประตูต่อหนึ่งครับด้านผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเอบาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาสองประตูต่อศูนย์เซบีย่าแพ้แอตเลติโกมาดริดศูนย์ประตูต่อสามบาเลนเซียเสมอเตปอร์โบลาคอลุนยาหนึ่งประตูต่อหนึ่งลาสปามาสเสมอเลบันเต้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและทางด้านของเคตาเฟ่แพ้กรานาดาหนึ่งประตูต่อสองนะครับมาดูกันทางฝั่งของกัลโช เซเรีย อาอิตาลีนะครับอาตาลันตาชนะฟอซิโนเน่สองประตูต่อศูนย์คาปิแพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อสองคิเอโวเอาชนะลาซิโอสี่ประตูต่อศูนย์เจนัวชนะเวโรนาสองประตูต่อศูนย์นาโปลีเสมอซามโดเรียสองประตูต่อสองนะครับโรม่าชนะยูเวนตุสสองประตูต่อหนึ่งโตริโนชนะฟิออเรนติน่าสามประตูต่อหนึ่งและอูดิเนเซ่แพ้ปาเลโมศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ